จากการน้อมนำพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว คือ เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา และนโยบายของรัฐบาลคือ การเมืองนำการทหาร รวมทั้งยุทธศาสตร์ ของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน ที่ให้ช่วยกันเสริมสร้างความรักความเข้าใจ และพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ โดยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในพื้นที่รับผิดชอบ หน่วยเฉพาะกิจปัตตานี สองห้า และหน่วยงานทุกภาคส่วน ได้เข้าไปพบปะเยี่ยมเยียน ในการบูรณาการร่วมกันแก้ไขปัญหา และช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องประชาชน อยู่อย่างสม่ำเสมอนั้น ทำให้เราพบว่า มีประชาชนผู้สูงอายุจำนวนมาก มีปัญหาสุขภาพทางด้านสายตา ที่ป่วยเป็นโรคตาต้อเนื้อ ต้อกระจก ไม่สามารถมองเห็นได้เหมือนคนทั่วไป มีอาการพร่ามัว มองเห็นไม่ชัด อันเป็นสาเหตุให้ไม่สามารถดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นปกติสุข บางคนป่วยมาเป็นระยะเวลานาน ถ้าไม่ได้รับการรักษาให้ทันท่วงที อาจทำให้ถึงตาบอดได้ เนื่องจากโอกาสในการรักษา มีข้อจำกัดหลายประการเช่น ประชาชนมีรายได้น้อย จึงไม่มีทุนทรัพย์เพียงพอที่จะทำการรักษาได้ เพราะการรักษาโรคตาต้อเนื้อต้อกระจกนั้น ต้องเสียค่าใช้จ่ายสูง โรงพยาบาลของรัฐประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท และโรงพยาบาลเอกชนประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท หรือแม้ว่าจะมีทุนทรัพย์เพียงพอ ก็ต้องรอคิวจากโรงพยาบาลของรัฐ ในการเรียกผู้ป่วยเข้ามารับการรักษา เป็นระยะเวลานานพอสมควร เพราะผู้ป่วยมีจำนวนมาก และจักษุแพทย์ของโรงพยาบาลของรัฐมีจำนวนน้อย ดังนั้นจึงทำให้ผู้ป่วยดำเนินชีวิตประจำวัน และปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างยากลำบาก ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ เนื่องจากดวงตาไม่สามารถมองเห็นได้อย่างเป็นปกติ เป็นภาระแก่ญาติพี่น้องและบุตรหลาน ที่ไม่สามารถออกไปประกอบอาชีพได้สะดวก เนื่องจากต้องคอยดูแลผู้ป่วยตลอดเวลา ทำให้มีผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ด้วยสาเหตุดังกล่าว จึงทำให้ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สโมสรไลออนกรุงเทพบัวหลวง บริษัท เครเอตุส คอร์ปอเรชั่น จำกัด สาธารณสุขจังหวัดปัตตานี อำเภอกะพ้อ สถานีตำรวจภูธรกะพ้อ ศูนย์แพทย์ทหารบกจังหวัดชายแดนภาคใต้ โรงพยาบาลกะพ้อ
คำว่ารัก
โรงพยาบาลค่ายอิงคยุทธบริหาร
แค่เพียง คำเดียว
จังหวัดทหารบกปัตตานี
เปลี่ยนชีวิตคน
และหน่วยเฉพาะกิจปัตตานี
ทั้งคน
โดยหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีสองห้า
จากที่เค ย
ร่วมมือร่วมใจกันจัดโครงการ
ร้อนรน
แสงแห่งความหวัง
เธอเป็นสายฝนหยดชโลมรถใจ
รักษาโรคตาต้อเนื้อต้อกระจก เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เวลาที่เหลือ ทุกเสี้ยวนาที
คณะผู้จัดทำโครงการแสงแห่งความหวังทุกคน ขอถวายพระพร ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้า ด้วยกระหม่อม ขอเดชะ
คำว่ารักแค่เพียงคำเดียว เปลี่ยนชีวิตคนทั้งคน จากที่เคยร้อนรน เธอเป็นสายฝนหยดฉโลมรถใจ เวลาที่เหลือทุกเสี้ยวนาที วันนี้ไปจนวันตาย ได้รักเธอเสมอใจ หากเกิดอะไรก็จะไม่ไว้วัน จะกอดกุมมือเธอไว้แนบใจ แอบอุ่นไอ ในรักคงมัน